เอาละคลิปนี้เดี๋ยวมาดูแมลงศัตรูในข้าวบ้าง ซึ่งแมลงตัวเนี้ย คนเนี่ยพอเห็นอาการทำลายปุ๊บมันจะสับสนกันเยอะมากแล้ว ส่งมาถามว่าคืออะไรอะไรบางคนบางร้านขายยาแนะนำยาผิด แต่ก่อนอื่นฝาก กดไลค์กดแชร์ติดตามช่องเกษตรสาระก่อนนะกันนะอ่ะคราวนี้ไอ้แมลงศัตรูตัวเนี้ยคืออะไรคือแมลงดำหนามใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น แมลงตระกูลด้วงตัวสีดำๆแล้วหลังมันจะมีหนามออกมาก็เลยเรียกแมลงดำหนามส่วนตัวอ่อนเนี่ยจะเป็นตัวสีเหลืองๆแล้วก็ขอบมันจะเป็นหยักๆๆๆกันนะแล้วมันจะไชอยู่ใต้ใบใช่ไหม อาการทำลายของมันเนี่ยเหมือนหนอนม้วนใบมากๆแล้วหลายๆครั้งก็จะแยกกันไม่ออกว่าอาการแบบไหนคือแมลงดำหนามอาการแบบไหนคือหนอนม้วนใบข้าวจากในรูปเนี่ยเบอร์ไหนเบอร์1หรือเบอร์2เบอร์ไหนคืออาการของแมลงดำหนาม กด คำตอบมาในคอมเมนต์บอกให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวจะมาเฉลยทีหลังนะว่าเบอร์ไหนคืออาการแมลงดำหนามใช่ไหม ซึ่งอาการมันเหมือนกันมากถ้าบางคนแยกไม่ออกก็จะสับสน ด้วยประวัติของแมลงดำหนามเนี่ย มันไม่ได้ระบาดในนาข้าวนะจริงๆมันเป็นแมลงที่ระบาดในอ้อยแล้วเริ่มมีการมากินข้าวบ้างปะปลายแต่ว่าเริ่มมีเห็นชัดเจนเมื่อปีประมาณปี60นะก็คือนาข้าวใครที่ปลูกติดกับแปลงอ้อยก็จะเจอใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการพบการระบาดมากในหลายๆจังหวัดตั้งแต่ทางสุพรรณบุรีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีนครสวรรค์จนไปถึงกำแพงเพชรคือนาข้าวที่ใครมีใกล้ๆแปลงอ้อยก็จะพบการระบาดของแมลงดำหนาม คราวนี้อาการทำลายของมันเนี่ยมันตัวแก่มันก็จะกินใบจนเป็นรอยถากๆแต่ให้สังเกตเลยว่าถ้าในแปลงไม่มีการใบที่ประกบติดกันหรือใบม้วนเนี่ยอันนี้คือแมลงดำหนามอย่างแรกเลยนะวิธีสังเกตส่วนรอยทำลายเนี่ย ถ้าเราเห็นอีกอย่างนึงเป็นรอยทำลายที่อยู่ใต้ผิวใบคือมันตัวอ่อนมันจะชอนไชไปใต้ผิวใบเนี่ยอันนี้คือแมลงดำหนามอันนี้เป็นลักษณะภาพของตัวแก่ที่เป็นทำลายมันจะกินผิวใบด้านบนแล้วกลายเป็นถาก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 ลงมานะส่วนตัวอ่อนเวลาทำลายเนี่ยตัวอ่อนมันจะมุดเข้าไปใต้ผิวใบเนี่ยสังเกตมันจะมุดเข้าไปข้างใต้แล้วก็กินเนื้อเยื่อด้านในแต่ผิวใบด้านนอกยังอยู่นะตัวอ่อนเป็นชอนไชเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันก็เข้าเป็นดักแด้อยู่ใต้ผิวใบนะ ส่วนอาการถ้ามันลงเยอะๆทั้งปลายถ้าเรามองลงไปมันจะอาการเหมือนหนอนม้วนใบในภาพนี้เลยเนี่ยก็คือเป็นใบขาวๆขาวๆแต่ไม่มีใบที่มันม้วนแปะติดกันนะแล้วอันนี้เป็นขยายภาพให้ดูในจุดที่มันเข้าดักแด้เนี่ยมัน ตัวอ่อนที่มันชอนไปใต้ใบของเข้าดักแด้มันก็อยู่ในข้างในวงๆอย่างตรงเนี้ยใช่ไหม แล้วเดี๋ยวพอหลังจากมันก็ฟักเป็นตัวแก่กลับมาใหม่แต่คราวนี้สารเคมีที่ใช้ควบคุมได้เนี่ยมันมีสารหลายตัวเลยก็ราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่อย่างเช่นฟิโปรมิลไทอะมีท็อกแซมเอทิโปร อิมิดาคลอปริดไทอะคลอปริดคลอไทอานิดีนอะเซตามิปริดไดโนทีฟูแลนพวกนี้ใช้ควบคุมแมลงดำหนามได้หมดใช่ไหมแต่มันก็จะมีอีกพวกหนึ่งพวกยาหนอนม้วนใบที่เป็นยาผสมนะซึ่งบางทีมันผสม สารที่ใช้ควบคุมตัวนี้ไว้ได้แล้ว อย่างเช่น Belt Expert เนี่ยเขาก็ผสมไทอะโคปริดวัวตาโคผสมไทอะมิทอกแซมโซวิโก้ก็ผสมไทอะมิทอกแซมซึ่ง ถ้าเราใช้สารพวกนี้ในการควบคุมหนอนม้วนใบหนอนกอแล้ว ก็ไม่ต้องไปกังวลว่าจะเจอแมลงดำหนามนะเพราะมันควบคุมได้ทั้งสองแมลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับแมลงดำหนามเนี่ยก็เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ เพราะน่าจะครบถ้วนในเรื่องความรู้ของแมลงดำหนามยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องเกษตรสาระไว้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้เฉลยแมลงดำหนามคือเบอร์ 1